Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถเข้าใหม่ประจำวันของเอกออโต้คาร์กันนะคะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถ Ford All New Ranger Cab Highlander ยกสูง 2.2 XL Sport Plus ABS Airbag เกียร์ธรรมดาปี 2019 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะคะ มาพบกับกระบะพันแกร่ง Ford All New Ranger Cab Highlander ยกสูง กระจังหน้าโลโก้ Ford ตัดขอบสีดำแดงเท่ๆ ไฟส่องสว่างคู่หน้าสว่างสว่างสวยๆ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง 4 เส้น แต่งซุ้มคิ้วล้อเท่ๆ สามารถใช้งานได้ยาวๆทั้ง 4 เส้น กันสาดแท้และชุดแต่งบันไดขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ด้านท้ายเป็นกระบะแม็กไลเนอร์ใหม่ๆสะอาดๆ สามารถบรรจุของสัมภาระได้เยอะ พร้อมลุยทุกการเดินทาง แต่งชุดแต่ง roll bar เท่ๆ คาดสติกเกอร์ Ford Ranger รอบคัน ไฟท้ายสว่างสว่างสวยๆ แต่งกันชนด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็น Open Cab เปิดได้ทั้ง 4 ด้าน ภายในเรียบหรู เบาะผ้าสีดำ ใหม่ๆ สะอาดๆ ทรงสปอร์ต โอบรับสรีระได้เป็นอย่างดี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเล่น DVD CD MP3 พร้อมระบบบลูทูธ เกียร์ manual 6 สปีด ABS Airbag รองรับระบบไฟฟ้ารอบคัน เครื่องยนต์ 2,200 ซีซี สภาพใหม่ๆ เดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆ แน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ รถสวยถูกใจใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจของเราได้เลยนะคะ ที่เอออโต้คาร์สาขาพัฒนานิคมลพบุรี เอออโต้คาร์สาขาเมืองลพบุรี และเอออโต้คาร์สาขาเมืองสระบุรีนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเอออโต้คาร์รถมือสองกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ